สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีวันส uh ุขุสุขคนเด้อในเวลาเดินทางมพี่น้องหลุกแต่เสาหาหมู่แต่ว่านอนเต๋อของโคตรมู่หอดฮกมูกับพี่ลุกไปเตรียมเลยหมากใหม่เอาลงเลยไปข้างมาเขาให้ปโอเจาะซเขาเลยท่านี้ก็เริ่เตรียมทาบาเลยเตรียมเต๋อ นี่กระเป๋าพี่น้องมันกระเป๋าเห็เสือโบราณเดี๋ยวเอาเสือเมื่อสามสี่ตัวสรงกระซามสี่ตัวไงหนักกระเป๋ากระเป๋าใหญ่นี่หนักเครื่องน้อยเดียวแต่บรรหนักกระเป๋าเนี่ยโอ้โเตรียมออกเดินทางกระเป๋าเครื่องบุกโอ๊กก็เอาไป โปรเจย์รถก็โปรเจย์ของอไฮโปไว้ปะหนึ่งเขาแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยดนึฮโปโอมันสวยเสร็จไปเด็กพี่น้องเอ้ยเจฟมโมงจะเขิงนะเพราะว่าอยากรถติดนะรถออกถึงเก่ามุ่งแต่สิ่ไปก่อนอคีอคำจะซูมก,กันเลยเตรียมตดดัวเด็กพี่นอ้องอโปรเจย์ของไฮโปโอ เจดูดจัดมาประกงอยู่ใส่รถเเดเธอจะไปหัปนไปนี่เธอจะไปหันไปดี่ให้เล็กหน่อยมานอนห้องเด้อให <laughs> ้เขาจะมาทุกเช้าวทิดเธเขาบอกว่นอนอย่าตื่นขนาดนัน้นให้เขามาบ่าเนี่ยนะแจำบด้กวรเขาทักนะนเ,กเขามานอนดูดปูที่นอนนอนเลยชุกสาวทิดจันมากดีกว่าแมนจันกับท่านเหออันนั้นจังหวะดีกว่าให้เขามานอนเลย ก็ช่วยนะเขาเสร็จแไปเด้อ,อบ้านโอ้ชเขาบ้านจะเคลื่นนุ่งผันเสือตัวนี้ก็แนวนี้ก็มีเนาะสีขาวจ้ะเนาะสีขาวมีแนวนี้จะฆาาแต้จะกำผัดว่าทำเต็มข่ายกัน,กน<อ>ช่วยนะยนะใครก่นยังต้องไปเดืยรดรถก่อนเพราะว่า,านนะอยากมารถติดนะจะรับตรงไป ไปก็เด้อวันนี้เด้อเออไปไปโกเคสวยใหญ่ดีใจหวานเนาะบ่บ่ลงมาเลยพี่น uh ้องเตรียมกระเป๋าคนอันกระเป๋าใหญ่กระหม้าส่งร่างหนึ่งส่งร่างหนึ่งเสาหาด แต่เราว่า้าไ้กินข้าวเลยไปกินข้าวขางเด้อพันขี้ดก็ไปกินข้าวเถอะน,นะเตรียมตอนด่านกระปิดสามสีมือเด้อด่านกระมันไก่คนแบบกับมากจะเสนอเปิดลู้าเซบูายเบิดบบริจุดสามเมนอสีมอ่มือตอย่างลู้าหายอยู่ ออกมากจากตราดไทยเลยพี่น้องมาหอดหมดจากว่ามาใส่พันยาคือมีใส่ไหนรังจากร,รังริจที่พี่น้องรังจางรังใิ้พี่จอดรถนครชชยแอร์ออวันนี้ว่าขึ้นรถนครชชยแอร์ เป็นบอข้อสอบข้างมันเองข่าสื่อแล้วฟังใช่ไหมมจะเป็นข่าวสื่อรถเก่าโมกรถออกเก่าโมกเนาะข่อยขึ้นรถบางอย่างนี่ยข่อยก็ได้รับเลเพราะว่ามันมีหัวขึ้นรถแท็กซี่นั่นสิเมามากินเขาวะไปนกินเขากินยังมัน ขนาดถนนอยู่เทิร์กมายังติดหนักเลยเพืมาดดลายอันซ่อนถนนเขาอ,อยู่เทิกง,งง่ายนะนเดินทางกลับแล้วแดดพ,พี่น้องเอ้เขาได้กินเขา่าฮ่ากินเข่าได้นี่ข้มามอะไรเลยข้าวราดแกงใหญ่ๆแต่ว่าเขาบ้ามากก็ค่อยวันนี้ได้สิข,ขาไปก,กินข้าวราดแกงพอเห็นข้าวผักกมินแล กินขึ <ang ้นโดดหนึ <speaking> ่งกินเขานี่มิ้นโดดมินเขาดับหรอดับไห่คะดับน้ำปะดับเปล่าอืมกินเขาก่อนกินเขาราดแกงไย่ควอยืน ใส่ sociedad, หัอเอาใส่แกงไปยงเดียวขอบคุณช่เอาอยู Spider, ่เมอกินกระปิอืมกนกบ้งลอืมนี่กินข้าวเสาก่อนพอมึงเสาก็ได้กิน เก่งปะกินเขาก้อนขึ้นโดดเขาบอกซื้อแล้ขึ้นโดดนะกอยากกินนะครเป็นยังนงทหารครับเราเลใช้โใ่ไว้แพงทุกอย่าง ส่วกินข่าวเขาพยานไ,ไหมส่วนกินข่าเขายานมางรถส่วนอาหารส่วนอาหารตอนแต่ไทยกูกมากเคยไปทัอตโใจเลยว่าทำไมพวกขายได้าขนาดนี้เชินค่ะ 嗯，非常棒。 มัทุกเห็นเรากินกับขมากกันบอเงียวก็นไงากินหมอนเยขี้มอกินยานะยานะน่าจะกิน,นย,ไไนยาเสาแดงเสาแดงแบบเนี้ยนะี่เกิดมาเอาโดดอพยญมาอะไร จะโมงรอดอกกมุมกับมงจะพมงแล้วตอนแปดมงม่าละได้ยไปย่างไปน่าขาวงน้ำแปดมงสิครึ่ง ที่บางเนาะหลอกบางมาไม่กับพะยนี่เขาเสียดไม่เนบ่ยม้าเขาเสียดห่างในคนเศร้าเลยเนาะมื่นนี้อากาศนาหนาวหนาวเย็นอีดีขะนอนอยู่แถวนี้ได้นี่พยันแถวบ้านนอกหนาวเหี่ยงประจับ พวกนี้พยาบาลนะเนี่าของนะ้ำเสียงเงินมานาน,ออน,นิไม่ขอบทนเด็กเขาเด็พี่้อ,อากินเขาจนแบบทองคัดแท้ กินเขาแดวแหละครับถ้ากันยางมาเข้าโรงงานกเมนี้นุ่งเสือโปอโอไร่เสือแล้วก็เด้อาไปตลาดตั้งเด้ออาหาเสือเันเศกัญ่าโปออาหารเสือตุนิก็นุ่งเสือคาเฟ่อาหารนี่ไอตัวกันนอกกันนอกมาันนี้โัดโพะโตกะหมกแตงนเขาก็อัน จนหยานจะคล้องเอ,งอ็นหยานนั่นคนอื่นเขาจะพีดอกเตรียมไปห้าบอลกระเป๋าคน่ะเตรียมโตไปขึ้นโดดโดดอ,อกลายเถียวเลยพี่น้องน,นั่นมีโดดลายเถียวแต่ว่าโดดที่ห้องเสื่ออ,อกมันเ,นเก่นาโมงตอนนี้ไก่สือหอดเากาโมงแล้วมือน,นี้อากาศเย็นให้พี่น้อนสือหอดแถววันน้อน เย็นเย็นมะห่มเสือตัวนี้ห้เย็นเันรื้อมามันเย็นหนังเศร้าี่มันกระบอน้าไปออกมาจากหงกระเจ้นเย็นกระเป๋ามีสองอันแลวกระดังอันมื่อนึงังสุดท้ายนะครับผู้โดยสารใช้ทเดินทางว่าคุณวันนิสาธัญาวุฒิเดินทางไปกชุงศรีนายในตัวของท่านเป็นเวลาแปดนาฬิกา45นาทีหากท่านไม่มาติดต่อถือว่าสิรสิในการเดินทางครับขอบคุณครับ ตัวนี้เมนแปดโมงสี่สิบห้าออกแล้วป้าพี่น้องด่านดังพันยังมีสวนข้าปลูกต้นไม้บิต้นกล้วยด่านดังในธรรมศาสตรดีดี พะเขายังมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ลายอยู่นี่มีต้นกล้วยต้นโยค่าเอิร์นตะยุบานเอินต้นวิกเป็นธรรมศาสตร์ดีเติบแล้วนี่ข้างหลังของอนันนี้คิวรถด้วยวะสถานีรถบัเขินดึมนะขังดังของบอนขืนโดดยู่นคร์เซอีอออเอบกสอนคร์เซอเอขันจิถือพี่น้ะเจ้าถือมาถือก็นเบาไปเลย อยู่รังสิตแต่แ่าแถทนี่มันก็นยังเป็นเขตนอกอยู่หัน,ดนเดียเขาป,ป,ปลูกต้นกล้วยตน้นผ้อตน้นโยคะอยู่น้ำกันพื้นที่เขามันใหญ่เติบแถทนี้ก็ยังเป็นธรรมชาสตรดีบ่ายโมอน,นี้อากาศเย็นแห้งแห็ที่มันลมมันเย็นมันหนาวลมหนาวขาย้อนในสิบอ,อกแถวนอกนอกๆลมหนาวลมเย็นขนาดบรรยากาศดี จ,จะนอนก็จ้เตรียมตัวออกเนาะแต่วันออกไปซองสำคัญน,นะรถเที่ยวแปดโมงกวัวกัยังเก่าโมงมาเนเตรียมตัวออกเด,ดินทางหลเวลาเลยวันนี้เงินบอพ่อให่ขั้นอีบอเก่าโมงนเานาะยังกับเนะก่าโมงสองนาทีนะมาซเม,มนต์วนนี้นะ ติดต่อเครื่งรับทางที่หนึ่งครับเดินทางไปอุบลราชธานีเก้านาฬิกาตรงติดต่อเครื่รับทางที่หนึ่งครับนั่งสมแล้วป่ะนี่ยนั่งสมนักสินักรั่งสมพี่น้องคนเหี่ยวของก่อนเด้อไม่เป็นไรครับตามผมโอเคครับขึ้นรถนะขึ้นรถเด้อป่ะเนี้พี่น้องขึ้นรถแล้ว Don't okay. fall พี่น้องกระบงหรอจนหอดหกหมุมน,นู่นพูดแล้วทำมักสบขึน้นไปทั้งวันเสด็จกินมาเลยกินสัก ตันนี like ้วิน oh หัวนี่ยโอ้ยหายโม่กลมหนึ่งกลมหนึ่งอ่ะรถไม่ใส่ไม่ใส่เขาจอไปบอกไบเจอคนให้ไปยึดประกบพวกดีโดนแล้ว จักงูงครหายหางูเหรอไปหาหูมานอนเ่อกี้นอนห้วยกันโอ้โหนอนตอนไหนเขาขึ้นบกนอดถาคนมาหลับพี่น้องจะไปสิมาหลับ คนมาลับดูมาหอดบริคำหามุ้งตัวหอดเพื่อนนี่เม้นทุกมุ้งเลยทั้นี้สิ่งจจบคลิปเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องอที่เข้ามาติดตามรับชมได้เลยเด้อสำหรับคลิปนี้สิ่งจจบเพียงเท่านี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหนะ้า